เอาละฮะจันครันนี้อยู่ที่ศูนย์ควบคุมป้องอกันน้ำท่วมนะที่ดินแดงนะว่าเรื่องฝนก่อตัวเร็วนะเราก็ดูเลยได้ตลอดช่วง4โมงไม่โอ้อดีก็ามาท่วเลยสถานการณ์ภาพรวมไงตอนนี้ครับคือตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยฝนเริ่มก่อ,อตัวทัองอ้งแถววัฒวีวัฒนาเลยนะครับด้านทางด้านนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็พัดเข้ามาทางด้านฝั่ง พนครทั้งหมดเลยนะฮะคือเป็นฝนที่เกิดในพื้นที่ใช่ครับไม่ได้ออกมาจากอาาก่าวไทยหรือไม่ได้คือจริงๆจริงๆทางด้นนนนานลครนครผสมในลาชบุรีเนี่ยมันก็มีเข้ามาแต่ว่ามัน,ม,นมันก่อตัวเพิ่มขึ้นเนะ่มแล้วก็ใหญ่ตัวเร็วมากครับผมแฝดดีนะคือคาดการไม่ทันเลยไมื่อเยนเนี้ยรับแต่เราเราก็มีตอนแรกเราแจ้งเตือนไปว่าเราคาดว่ากลุ่มที่อยู่ท่า่าวเนี้ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะัดเข้ามา แต่ปรากฏว่าตรงนี้มันเกาะขึ้นกาะขึ้นก่อนแล้วก็ขยายตัวเร็วขึ้นเลยขึ้นก่อนแล้วช้าอะไรยังไงโอเคตอนนี้สถานการณ์เป็นไังไงสถานการณ์ตอนนี้ฝนเหลือฝนเหลือฝนแค่ปานกลางนะครับ มันกางอยู่ใต้แถวสะพานสูงลากระบังลากระบังก okay. okay. ็เติบอีกแล้วฮะอาจารย์นะครับแต่ว่าจะดูฝนมันน้อยอีกนะเนี่ยฮะแต่ฝนมันฝนมันไม่มูฟมันไม่ได้มูฟเท่าไหร่ฮะมันเหมือนก็ขยายตัวมากกว่าครับมันไม่ได้เคลื่อนที่ครับมันเหมือนขยายตัวมากกว่าโอเคนะครับอ่ะเป็นยอาจารย์แล้วก้อนี้น่ากลัวไหมเนี่ยไม่อันนี้เป็นฝนละอองนะเป็นฝนละอองแล้วมันจะรวมเป็นก้อนใหญ่ใช่ไหมเนี่ย คือถ้าเกิดเป็นก้อนใหญ่ก็เป็นฝนละอองอะอย่ารเงี้ยถ้าดูสีเหลืองเนี่ยถ้าสีเหลืองนี่คือตือฝนปัดกลางรักกรบางอยู่รากกรบังเติมประเภทอีกใช่ค่ะเมื่อกี้กี่สองชั่วโมงฝนเยอะไหนสุดที่ไหนนะฮะอยู่ที่ตรงแสนแสบตรงตรงตรงวัฒนาวัฒนาตรงซอยเจ็ดสิบเอ็ดที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เลยเจ็ดสิบเอ็ดนะเอาหันดีๆคุณตรงๆเยี่อ เนี่ยเนี่ยฮะร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองมิลฮะแล้วก็ที่เขตวัฒนาก็แปดสิบแปดนะครับที่คลองสํมวานะฮะคลองสํมวาก็ไปที่บอกเนี่ยฝนมันตกเป็นจุดจุดใช่ครับแรงเนี่ยร้อยสิบสองมิลที่วัฒนามีทีบางซื่อบางซื่อก็มีจุดน้ําท่วมคือที่ที่ตอปูนระชาระสายสองก็มีท่วมไปฮะที่บางซื่อนะครับที่คันยาวที่ค้ชขวางของเรานะครับที่กองเตยนะเตย มองท้องหลังมันก็ตกมาเร็วนะเนี่ยมองท้องหลางก็มีเส้นเส้นถนนลาดเท้าวนะครับโอเคครับนะแล้วนะครับตอนนี้สุขุมวิทก็น่าแต่ก็สุขุมวิทผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะลงได้เร็วคิดว่าเพราะว่าจริงนะสุขุมวิทก็อยู่ใกล้เออมองใกล้ๆทางพระโขนงนะใช่ครับสุขุมวิทกันอยนี้ผมก็ทบทวนอ่เดี๋ยวดูจุดน้ำท่วมขังนะครับปัจจุบันก็หลายจุดนะทีริงนนี่ของเมื่อเช้านี่ไม่เกี่ยวละคือคือคือรายงานของเราเนี่ยจะตัด24ชั่วโมงเนั้น ตอนอันนี้ตกมาตอนตีสามก็เลยติดมาอยู่ที่นี่ยุ่งมันแห้งไปแล้วอันนี้ก็แห้งแล้วใช่หางยางในสัมผัสบางเขนเนี่ยเจ้าเก่าก็คือไอ้วงเวียนบางเขนอ่ะซุูมหนักตอนนี้นะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูนะตอนนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับวงเวียนบางเขนนะแล้วก็มีประชาสุขตลอดสายเอ้พี่แดงประชาสุขเป็นไงบ้างแห้งแล้วเหรอแแ้ลการสืบแท้แล้วครับกาเาไปดรสุดแท้แล้ว แล้วว่ามินแห้งแล้วเหรอเนี่ย้วว่ามินสามกเมื่อคืนนะเมื่อคืนนะเมื่อคืนต่อติดต่อตอนตีสี่ฮะโอเปาจาร่สองปาจาร่าสองยังท่วมอยู่เฮ้ยแห้งไปแล้วตรงตรงนี้ตรงตรงเมตตรงนี้คือตอปูนนะที่ที่ผมบอกว่าแห้งไปแล้วแห้งแล้วนะเมตสองหน้าบอชิดใหม่ครับผมท่วมสองร้อยเมตรใช่ครับสิบห้าเซนนะพัฒนาการ หน้าธนาคารอิไนไทยช่วงสา300มร้อยเมตรยี่สิบเซนนะแล้วก็มีซอยรังแผงหนึ่งถึงห้าอันนี้พูดถ,ถ,ถ,ถึงถนนเมนนะไม่ถนนย่อยก็สิบห้าเซนนะยาตรงหน้ามันแห้งไปแล้วนหน้าก็ญญาาจะมีตัวหนักสุดสุขุวิทเจ็ดสิบเอ็ดนั้นต้องระวังนะพวกเราเต็มเต็มถนนถ้ากำลงัลงลงลงได้ดีอยู่จ้าถ้ากำลังลงได้ดีลงได้ดีอยู่ไม่เดินเคาะกดสี่เครื่องสุขมวิทยี่หกสุขุมวิทสามเก้าเนี่ยตรงนี้คือวัฒนาที่ลงมาร้อยมิลนะก็เนี่ยสุขุมวิทยี่หกก็คือซอยอารีนะที่ เชื่อมพระรามสี่กับจุฬามิตนะแต่ยี่สิบเซนทั้งเซกทั้งซอยเลยแต่ก็ตอนนี้ก็พยายามเร่งลงที่ตงนี้ลครับลองเตยครนะโอเคตัวที่หนักที่สุดนี่ให้เป็นทำไมไม่มีไอ้ความหลงแห้งอ่ะตลอหลงแห้งเลยที่นีหลงแห้งของเดิมตรงตรงราชกระบังอ่ะเพราะราชกระบังหนักอยู่แล้วตอนเนี้ยรากระบางหนักครับนั้นจุดที่มีปัญหาตอนนี้ผมเชื่อว่าก็เป็นเขาเปรมหนักดูแน่นอนถนนท่าเก่าทิศ บ้านลินกองต่างๆนะแล้วก็พอมาถึงคลองลาบพลาวก็สูงขึ้นก็กดตามสายไหมลื่นลินกองแล้วก็มาถึงบังเขนบ้าบอกว่าคลองบางบัวผล้าทินเนี่ยครับบางเขนจะรู้จักแน่นอนผล้าทินไม่ไม่มีเหรอเนี่ยบางช่วมันเป็นไงรอยข้อมูลของเนี่อนวงมงมีบางเขนคือเราเราเห็นในซีทีวีเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหน่วยกำลังแจ้งเข้ามาใช่การตรวจอยู่เนียยเราคุณถ่ายคุณถ่ายตรงคุณถ่ายเกีองมองเรื่อง แล้วก็น้ำกระบังก็คือต้นไม้ไม่มีไม่มีทั่วตองประเวศนะแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่มมาตรงวัฒนาใช่ไหมฝั่งทนไม่มีอะไรนะฝั่งทุนไม่มีไม่มีฝั่งทุนถ้าถ้าดูฝนตกเนี่ยตกไม่เยอะฝนตกไม่เยอะนะแล้วไอ้มีไอ้ตัวแสดงระดับน้ำในคลองวะที่เป็นแดงเป็นส้มเป็นทุกเงินอะเกิดแน่นิมิตต้องดูดิ ดูภาพลงเนี่ยวภาพลงระดับน้ำเลยเอาลงมาลงมาดิลงลงลงด้านหน้าเนี่ยอันนี้ลงลงด้านนียหกก็แดงเยอะนะใช่ครับไม่มีฟ้าเลยอ่ะไม่มีอันนี้อันนี้เราจะแสดงตัวที่เป็นเตือนภัยกับวิกฤตฮะสีแดงยื่เราบายมันออกนะใช่ก็อยู่ในว่าเตือนภัยทั้งหมดก็คือคลองลากลาวคลองแสนแสบคลองประเวศนี่นะนี่นี่นี่ตั้งแต่ คลองเปรมมันไดเปคลองเฟรมฮะคลองแสคลองคลองรัดพลาวลงมาฮะนี่นี่แนวแนวคลองประเวยแนวคลองประเวแต่่วาฝั่งฝั่งฝั่งทนก็แถวแถวมีทวีพัฒนาคลองคลองย่อยๆต่างๆโอเคครับแต่ก็ตัวอันนี้ก็ต้องเล่นระบายออกนะวันนี้พี่แดงเอาน้ำออกวันนี้ไหนบ้างเอาเอาปั๊มไปลงที่ไหนบ้างวันนี้ก็มีเอ่อตรงหลุมไผ่รามินชาเอาเอารามินชาซอยเลขทั้งหมดออก บังเขนใหม่แล้วก็มาช่วยคองเปรมนะครับแล้วก็มาช่วยตัดตรงบางซื่อนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะติดตาที่พักถนนต่อนะครับอีกจุดหนึ่งเป็นคมนที่คือตอนนี้คลองที่น่าจะออกช้ากคือคองเปรมที่เราไปดูมานะคือว่าแต่ภาพคลองเองก็มีชาวบ้านลุดลุกล้ำเยอะไม่ขุดรอกคูคลองแล้วก็ ระยะทางมันไกลมันต้องไปออกกาลังซื้อใช่ไหมคือพอรับเท้ารับเท้ามันต้องลงก่อนเพราะรับเท้ามันสูง<อ>มันก็จะเข้าบางเขนบางเขนก็จะไปเติมของเป็นของเป็นเมื่อไหร่ลงได้ช้าเพราะของเป็นไม่มีทางออกเพราะฉะนั้นมันต้องรีบดึงรับเท้าก็ดึงราบเท้าลงลไปก็ตามลอยลงแขกลุกขังน้ำลนี่นะฮะับนี่ครับเนี่ยของบางเขนนี่อะพอรับเท้าลงนี่ย ล่างข้าวมันสูงเนี่ยล่างเปิดเป่าของมังเศษมันก็จะมาเทเข้านี่นี่จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันติดลบมังเสษทหายข้างลนด้านในนี้ท่เฉยดาก็ติดลบอันนี้คือคลองอันนี้คลองกำปิดนะฮะอันนี้คลองเปรมลงมาคลองล่างข้าวแล้วมีคลองมังเศษเชื่อมแล้วตรงนี้มีอันนี้ไซฟอนที่เราจะอัดออกแม่น้ำจะพยาเลยมาของซื่อของซื้อเอของซื้อที่เราจะล้อมตรงนี้เพื่อตักน้ำเข้าอุโมงค์ ตอนนี้คือตอนนี้เอาเอาละท้าก่อนเปรนตาเมันจะตาออกมาถ้าละท้ายังสูงอยู่มันไม่หลบเริ่มติดตามน้ำเพิ่มไปแบบนี้ไอ้ตรงนี้เองครับตรงนี้เราจะอัดอัดที่เราจะอัดออกตรงสซยบานเนี่ยเข้าไปนั่นก็พยายามไปเลยติดเริ่มยังเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มติดแล้วครับของลมชนรวมขอขอเข้ามาใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็ล้อมตรงนี้แล้วก็ล้อมที่อุโม์ล้อมคือก็คือทำชีพหายเนี่ยล้อมเพราะจริงครับ ต้องอุโมงยังไงอะไรรับรับห้องรับน้ำไม่เข้ากันต้องเอารับเท้าเข้ามากกว่าเัวใจคือต้องพยายามดึงเท้าเพราะเราจะขยายเร็วที่สุดนะนะครับแล้วก็จะช่วยเป็นเท้านด้เดี๋ยวเชื่อว่าหลายจุดคืนนี้น่าจะไปได้เร็วเพราะว่ามันจะตกอย่างวัฒนาเนี่ยคือถึงว่ามันก็เป็นเขตที่ยังไม่ได้ตกมากถ้าทรงๆอย่างนี้ไปเรารีบดูออกนะเพราะว่าหลายๆตัวตูเราเข้าแล้วเอ้ประตูน้ำตรง คอนเตอร์เราก็ใช้งานได้ละใช้งานได้ละใช้งานได้ละตอนนี้เดินหกเครื่องแล้วก็มีปั๊มเกจคอยช่วยอยู่ใช้งานได้แล้ววันละสี่ไม่มีปัญหาแล้ววันละสีไม่ท่วมครับแปลกเพราะว่าคอนเตอร์ใช้งานได้ได้เยอะขึ้นเพราะเราใส่ตั้งแต่คอนเตอร์กับไผ่ถึงโตลงไปก็ยี่สิบเจ็ดจุดห้ากิโลเราจะดูผลอะไรเราให้เรื่องเรื่องไอ้ขอคมเรื่องแรงขึ้นอีกถ้าเอาเอาทิศทางแน่นอทิศทางลมจะเห็นว่ามันจะม้วนม้วนแล้วก็มานี่เพราะล่องมันจะอยู่ตรงนี้ล่องมันจะพาผ่านรล่องจะอยู่ตรงนี้ อของที่มันเคลื่อนมาเนี่ยเคลื่อนมาทางด้านนี้โอเคอะไรอย่างเงียวันพรุ่นี้ยังเป็นวันหยุดไม่ยังอยู่ในพื้นที่กันนะครับแล้วก็ก็ดูพยากรณ์ดูทางท่วด้วยแล้วจะไปสายการนะ,ะนก็พรุนี้เราลงพื้นที่บางเขนมาดีประชุมผู้ว่าสัญจรที่บางเขนก็เราไปดูปัญหาด้วยนะครับแล้วก็เล่งกระดูดเต็มที่นะเดี๋ยวค่อยๆดูสายการไป แตให้ดูสายหลกหักหลายเส้นก็ลงได้เร็วลงเร็วลงเร็วนีลงเร็วลงเร็ว,รว <wh ats> ก็เหลือแต่ตรงที่อยู่ติดคลองอ่ะท่นนี้ชาวบ้านที่อยู่ริมคลองเราก็เตรียมหมดแล้วนะก็คือไปทั้งศูนย์อพยพถ,ถ้าเกิดศูนย์ไปทักตั่วล้าวนะทั้งบางเขนทั้งสายไหมแล้วก็ทั้งดอนเมืองนะถ้ามีปัญหาเอ้ยหลักสี่บางเขนดอนเมืองสายไหมถ้ามีปัญหาพวกที่อยู่ริมคลองนะนี่เมื่อกี้ไปดูสายไหมมาก็สายไหมนี่ในแง่ของวามเดอดร้อนก็ยังดีกว่าดอมนิดนึงว่ายังมีถนนเข้าถึงบ้าน ก็จะเป็นถนนแล้วก็จะมีบ้านที่อยู่ริมคลองอยู่ติดคลองสองอยู่ติดคลองบกวา่าสายล่างบ้างแต่ว่าเขามีถนนเข้าไปพวกเนี้อย่างน้อยคนไข้อาหารเนี่ยเข้าถึงแต่ว่าตอนเมืองตรงช่วงคลองเปรีเหนือทางท่ากาศยานอะเออที LT ขึ้นไปเนี่ยคนเข้าออกยากก็เป็นทางเดินเล็กๆน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยต้องเอาเรือเข้าไปเสวิตเซียงเดียวแต่ก็มีการแจกอาหารแจกน้าําแล้วก็เครื่องดื่มยาไปยารกักษาโรคนะรวหรับผู้ป่วยที่เปียนแล้วทุกที่ปลอเข็มทุกคนก็ มีสองโหมดหนึ่งก็คือดูแลเรื่องระบายน้ำอีกหนึ่งคือดูแลผู้ประสบภัยจราต้องการเอารถเข้าไปขนดูแลด้วยนะส่วนทางระบายน้ำก็ดูอย่างที่นะผมว่าที่ว่าก็ได้ปฏิทภาจากกรมชลมาหลายตัวก็ได้ช่วยบรรเทาได้นะก็มีทหารที่ประจาเนี่ยเขาก็ส่งรถมาช่วยเหลือลด้วยวนะรับมีรายงานน้งปอมาช่วยด้วยอัีปอมีตัวรึเป 20กว่าตัวอ้าวเหรอแล้วไปลมใส์วอร์มแต่ก็พัลมที่บางเคส15ตัวมันจะเป็นเครื่องเครื่องลักษณะเครื่องธรรมดาไม่เหมือนกับเครื่องที่คุณชมเป็นไฮดรอลิกครับก็ไปใช้ตามท่อขนาดนี้คือสูบทอยไปสูบทอยไปครับนี่ลมม้วนกลับเข้ามาหมวนแล้วครับคุณชมม้วนกลับเข้ามาเดีตอนแรกออกไปตอนนี้ออกขวานั่นน้่นี้กลับเข้ามา้วกลับเข้ามาเลยกับก็นี้เหรอใช่ ดูเก้าไอ้นั่นก็ได้ไอ้ที่แผนล่องล่องล่องนะจะเห็นชัดเลยว่ามันจะตีกลับอยู่คือมันก็ไปแปลกนะมันเป็นล่องอาจารย์ปิ้งตัวออกเอาเนี่ยทีเนี้ยมดิเรกชันเป็นกาวิ่งตามเราเราเพิ่ภาวนาว่าให้ขึ้นบนไปประทะเวียดนามมากกว่าประทะแเขมรวมมันแปลกมากเลยดูแล้วงงๆเลย อ่ะวเวลาเวลาก็คืนนี้ก็ถ้าใครไม่อยู่ริมคลองผมว่าก็พักผ่อนนะเดี๋ยวเราดูเรื่องการระบายน้ำให้นะก็สุกุมิสเจ็ดสิเก็ระวังสุกุมิทยี่สิบหกอยอารีนะุิยสามเก้าอันนี้ก็มีเพิ่รัตนาีลงมาร้อยกับบินนะครับตรงนี้เหรอมวยทั้งบนโ ไม่ไม่เป็นไรก็ต้องนิ่งไปเลยตรงนี้ก้อนเนี้ยตรงนี้เป็นหย่อมหย่อมอ๋อมมือดันงี้นะมันก้อนนี้ก็จะปิดเข้ามาได้ใช่ครับปิดเข้ามาเจอนี่ตีเข้ามาอยู่นี่ดูดูดูแผนที่อากาศต่อโอ้โหนี่เราเห็นแต่รอบมันขึ้นไปข้างบนหน่อยนี่นะใช่ครับเมื่อกี้จะเห็นเห็นเห็นมวฟอยู่สองจุดตรงนี้แบบนี้ใช่เหนนี่อะเนเก่านี่ของวันนี้อันนี้ของวันที่แล้ววันนี้อยู่ตรงนี้ นในลงลงขยับลงมาอันนี้วันที่สิบแล้วพี่เดือนเก้าวันที่สิบอ่ะครับนี่แหละตัวนี้ไม่ลงงวดครตัวนี้มันขึ้นนี่ที่ทางไปไต้หวันนะตัวมุ้ยฟามีผลอะไรไหมตัวนี้เป็นเป็นแนวร่องครับอันนี้มันเป็นหย่อมอยู่ มันไม่มีโอ,อกาสขยับขึ้นมาไม่เลยนะไม่ขยับครับอันนี้เป็นหย่อมอันมันจะต้องคู่อันนี้กับนี้ต้องคู่แต่นี้มันชนเป็นแนวร่องเฉยอันนี้เป็น,นเป็นหย่อมอนนเป็นหย่อมอม,มันไม่เกิดร่องโอเคเอาละค,คุณผู้ชมฮะพอเห็นภาพนะฮะก็ในคืนนี้ก็มีลมหวนกลับมาเล็กน้อยนะครับเป็นไงก็ว่าเาวลาสวดลอใช่มาไหมเยอะใไหมที่สุดจะได้คไดคยครับ เนี่ยสภาพที่บางเขนก็หนักเลยต้องหัวไปไกลนี่เป็นองค์การพระนักการเหรอเดี๋ยวเราพามาดูกล้อง4 4ทีวีนะฮะที่จับภาพเรียลไทามนะฮะนี่คือที่พัฒนาการแล้วก็มีนี่ที่วงเวียนบางเขนน่ะโอ้ก็ท่วมใกล้เคียงกันั้นเลยอ่ะใช่ครับใกล้เคียงวันที่ต่างกันนะโอเคก็แต่วันนี้ดีหน่อยคือรถเข้ามาไม่เยอะ เรามีเจ้าที่ดูตามหนุนอะไรนะดูพัฒนาการได้หมตัวว71มไหมอันนี้อะไรอันนี้ที่พัฒนาการนะครับโอ้โหงนี้ตรงนย่ไหมพัฒนาการมันมีตรงหน้ากรุงไทยใช่ใช่อันนี้คือใกล้เทียงที่สุดแล้วที่ดูกล้อง นี่ลงคลองลาวอันนี้ที่ซอยสูงวิท24ครับ24ก็คือซอยอร์เรียมอันนั้นเหมือนในอุโมงก่อนนะขโมน่ะขโมนเหมือนในอุโมงเลยใช่ไหมใช่ครับอุโมงค์มันมีแจ้งอยู่ที่ที่อุโมงค์มีปัญหาอยู่อุโมงค์ที่มีแจ้งที่ไหนนะที่ปัญหาอ๋อบางพัฒน์นัดทั้งสีเหรอ ไม่แน่ใจอเห็นมันก่อนเขาลอกท่อไปแล้วใช่ไหมฮะลาดผไแนใจโอเคไม่เป็นไรไม่มีอะไรใช่ไหมม่งท้องมงอดมาฮะไม่อมคึอันนี้เมือนอโมงูกแค่ม่ใช้เล่าลูกบอกไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับในซอยในซอยในซอยฮะในซอยในซอยคือสี่้าพสี่ภานี่คือในซอยยี่สิบี่หมดเลยฮะอ๋อสุขวิยี่สิบใช่ครับใช่ครับอ๋อใช่ใช่ใ คือส่วที่อยู่ติดกันบริเยอันนี้มันน่าจะลงเร็วนะพี่แต่ครับลงไปลงอันนี้ไม่ต้องกังวลด้านหลังด้บเดียวราะพอลปเตอร์ที่เศษไม่ทเศษเจนตอนนี้ก็ลงเร็วแล้วครับ มันร้อยมิทุกวันเลยปปกติเดินกันยาทะลุนี่ตรงปักซอยสิบปีนีสิบเอ็ดนะภาพบนแล้วมีรถไปช่วยคนไปชาวบ้านเนี่ยมีรถอาหารครับเดินไปข้างหลังนีดีสิบเอ็ดเหรอนี้ใช่ครับก็คือเจ็ดสิบเอ็ดแหละครับ

ที่ไหไม่ต้องรอที่เจดเดาะเครื่องมันใช้งานได้นะไม่ต้องรอ,นะอง้นะกระบอกก่อนอานะคุณผู้ชมและข้อมูลในขณะนี้คุณผู้ชมสามารถดูได้เองฮะที่เว็บไซต์สำนักระบายน้ำนะครับ weatherbangkok.go.th นะครับก็ Google ครับคำว่าสำนักระบายน้ำมีข้อมูลหลากหลายให้ข้อมูลที่คุณผู้ชมสามารถเลือกดูเองได้นะครับทั้งในปริมาณน้ำฝนทิศทางของแรงฝน นะครับหลักจากในด้านของจอนะคร em ับรว่จสิเอ eh wow. ็ดีเรี่ยงนะวันนี้นะหรือเจ็ดสเอปีดีวนยองันนะทงซอยดีเรี่ยงว่าดูน้ำเยอะนะมีรถสไลด์ไอ้รถอ๋อแล้วรถเครนอะไอ้ไอ้ีเอาโมบายไปจิ้มที่บางมะเขือยังเร็ดอะอ่า เก็ประกาศเตือนได้ที่สอ่าเรารนทีนั่เดี๋ยวสำนกจะลเาะาอ่าๆๆโอเคโอเคโอเคมาลงนี่ดีใช่ไหมตอนที่สำนักอยู่ตรงนั้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวโทรหาสำนักกันครับนะคุณผู้ชมคะสามารถแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่022485115นะครับ022485115ฮะ และข้อมูลต่างๆ,างๆฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งสามารถดูได้ที่เว็บเว็บสำนักระบายน้ำนะฮะเข้า Google ฮะสำนักระบายน้ำเว็บไซต์เวทเทอร์แบงคอกจีโนะฮะั e เวทเทอร์แบงคอกโดีนะฮะก็จะมีข้อมูลให้เราเห็นนะครับครบ ล็อกขึ้นใช่ไหมเจ็ดเอเด่ะเจ็ดเอเด่ะพึ่งขึ้นฮะพึ่งขึ้นพึ่งขึ้นนึงเดี๋ยวจะขึ้นมาเดินอียวันนั้นที่เราเข้าไปด่ามันเดให้มันยกขึ้นไม่ต้องรอเออฮะคุณทอมฮะก็ใครที่เดินทางก็หลีกเลี่ยงเส้นทางน้ำท่วมนะฮะเราขึ้นให้หมดเลยเดี๋ยวดื้อดื้อแล้วมันเดือดร้อนเออออ๋อนะ และเดินได้ดีมน่กิคเร็วล้วที่เตอนถูกและนี่ก็คือปริมาณน้ำฝนสะสมใน15นาทีนะครับที่มาแรงก็เป็นเขตวัฒนาอ่ะไม่ใช่อันนี้ปริมาณน้ำฝนำสะสม12ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมมาแรงแสงทุกโค้งก็จะเป็นรองแสนแสบรองตันเขตวัฒนาฮะขนาดนี้ขึ้นไป112แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้111.5อยู่นะฮะ เจอแล้วฮะเอาละค,คุณผู้ชมฮะแล้วก็ในสำนักระบายน้ำแห่งนี้นะฮะก็มีพิธาหารนะ,ะมาสแตนบายนะครับส,รวนะสวัสดีครับ,รบมาจากหน่วยไหนไรยายงานหน่อยครับผมท่นนี้ นี่พี่ทหารที่มาช่วยประสานงานก็ท่านมาอยู่ประจำเลยมีรายว่าภาษาด้วยนะขอรายที้หนักไปสิบเอ็ดแล้วก็เรื่องรถขนคนเรื่องอะไรอ่าเงี้ยฝากด้วยพัฒนาการด้วยนะใช่ครับท่านรองประหลัดชัดดีอยู่ขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกความร่วมมือฮะที่ร่วมกันหลากหลายฝ่ายนะฮะโอเคเป็นกำลังใจมาหน่อยเดี๋ยวเราแยกย้ายลงพื้นที่ไม่เป็นไรไม่ต้องรายละตัวใครตุนมาเดี๋ยวไปดูดูพื้นที่กันไปดูเจ็ดสิบเอ็ดหน่อย แล้วอะไรครับคุณสมาชอาจารย์ลู่อยู่เหมือนกันแล้วคะเนี่ยใครอยู่นะอาจารย์ลู่อยู่ไม่เห็นไม่ดูติดเหตุอ่ะเอาละคุณผู้ชิกแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่แล้วเดี๋ยวเราลงพื้นที่กันต่อฮะแล้วก็ค่ำคืนนี้ฮะยังอีกยาวไกลก็ดูแลตัวเองกันด้วยฮะขอบคคุุณนนนะะทกแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ฮะสวัสดีครับทุ้ทุครับไป